นี้คืองานแก้บน ไม่ได้งานธุรกิจนะครับเป็นงานแก้บนของพี่มาโนชทองแท้ ที่ได้บนบานปู่เสือ นะครับได้หาภาพยนตร์มาจอละ เขานางพิมพ์ยังไงก็แล้วแต่นะครับให้เราร่วมทำบุญ ใครที่ไม่ได้หยอดตู้ ออกไปหยอดได้นะครับ แล้วแต่จิตศรัทธา คนน่าจะเกินหมื่นผู้ใหญ่ แล้วแต่จิตศรัทธา เดี๋ยวต้องนับตังตู้บริจาคก่อนถ้าเกิดได้น้อยกว่าทางจังหวัดนครปฐม